ลูกเพจครับวันนี้คือบอสพอนะครับ ตอนนี้กำลังเข้ามาแล้วนะฮะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ ระวังฮะระวังข้างหลังครับ นี่นะครับ ลูกเพจตอนนี้คือบอสพอนะครับบอสพอเดินทางเข้ามาถึงแล้วนะฮะตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังพาตัวเข้าไปนะฮะ ฝ่าส่วนของกองทัพนักข่าวนะครับ
มีความวุ่นวายอีกแล้วนะคะเหมือนที่
พยายามให้ทุกคนได้เห็นนะฮะว่าบอสพออยู่ตรงนี้นะครับ
ความวุ่นวาย
นะฮะใส่ชุดสีน้ำเงินนะฮะแล้วก็สีหน้านิ่งเฉยนะฮะ นะครับ แล้วเวลานี้นะครับ 21.35 น.นะครับบอสพอนะครับเดินทางมาถึงที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแล้วนะฮะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็พาเดินเข้าไปข้างในแล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็ สิ้นสุดระยะเวลาที่เรา รอกันมาในวันนี้นะเพราะว่าบอสพอ ตัวละครหลักของ The Icon Group นะฮะก็ถูกพาตัวเข้ามาแล้วนะฮะ <coughs> คือต้องบอกว่าถ้า คือ อย่างที่เราได้เห็นกันมาก่อนหน้านี้นะครับในโพสต์ใน Live อื่นๆนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็มากั้นทางเรานะครับว่าให้เรายืนกันเป็นแถวนะครับเดี๋ยวเราก็พยายามยืนกันเป็นแถวแล้วนะฮะแต่ว่าอย่างที่เราได้เห็นเมื่อกี้ครับอยู่ดีบอสพอก็ลงมา จากรถนะครับ โดยที่ ไม่ได้ตรงกับทางตรงนี้นะครับไม่ได้ตรงกับทางที่เราวางไว้ตรงนี้นะฮะว่าให้นักข่าวยืนสองข้างทางนะฮะก็เลยเกิดเหตุชุลมุนขึ้นนิดหน่อยนะครับแต่ว่านะเวลานี้นะครับ 21:32 น.นะฮะ โดยประมาณนะฮะบอสพอนะครับเดินทางเข้าไปใน กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกลูกเพจนิดนึงครับอธิบายนิดนึงว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้นะครับเป็นความชุลมุนเพราะว่า เนี่ย บอสพอมาลงรถตรงนี้ นะครับบอสพอมาลงรถตรงนี้ แต่แถวที่นักข่าวเนี่ยกั้นกันไว้เนี่ย คือตรงนี้ นะครับอยู่ตรงนี้ ห่างกันประมาณ5 เมตรได้นะครับ มันทำให้ สื่อเนี่ยก็จะต้องรีบ เข้ามาเก็บภาพเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยก็จะพยายามนำตัวบอสพอเข้าไปให้เร็วที่สุดนะครับ ก็เลยเกิดเหตุชุลมุนขึ้นนิดหน่อยนะครับมีขาตั้งกล้องล้มมีอะไรกันนิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้ร้ายแรงเท่าไหร่แต่ว่าอย่างที่เราได้เห็นกันเมื่อกี้นะครับถ้าสมมุติว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ ถ้าบอสมาลงตรงนี้ก็คือจบ นะครับก็คือเดินเข้าตรงกลางนะครับสื่อก็จะยืนถ่ายภาพในจุดที่กั้นเอาไว้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเรื่องมันผ่านไปแล้วตอนนี้นะครับเท่ากับว่าบอสพอ ตัวละครหลักของ The Icon Group นะครับก็เดินทางเข้ามา ถึงกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเรียบร้อยแล้วนะครับก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็พาเข้าไปนะครับเมื่อกี้ที่ผมได้เห็นนะครับบอสพอ สีหน้าค่อนข้างวิตกกังวลนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็พาตัวเข้าไป โดยที่มี กองทัพสื่อมวลชนนะฮะก็ รุมๆอยู่นะฮะแต่ว่าก็เข้าไปได้ด้วยดี นะครับมีเหตุชุลมุนนิดหน่อยในหมู่ของนักข่าวนะแต่ว่าก็คือไม่มีอะไรแล้วเท่ากับว่าณเวลานี้ ตัวละครหลักที่เป็น บอสหลักๆเนี่ย แล้วก็อยู่ในรายชื่อของ ที่ถูกออกหมายจับเนี่ย18 คนเนี่ย ก็เดินทางเข้ามาถึงที่นี่ได้ราวๆ15 คนแล้ว นะครับเหลืออีก3คนมีรายงานล่าสุดมานะครับว่า ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยสามารถจับกุมตัวทั้ง18คนที่มีชื่ออยู่ใน รายชื่อหมายจับเนี่ยได้ครบหมดทุกคนแล้วนะครับ แล้วก็บอสกันก็มาแล้วบอสแซมมาแล้วบอสมินเนี่ยครับก็มาแล้วนะครับ นะครับตอนนี้ทั้ง
มันเหยียบกระเป๋าขาวไปดูดิ
18 คนนะครับถูกควบคุมตัวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะพอดีหนูไลฟ์สดอยู่แค่นี้ก่อนนะคะ
แล้วก็ ในจำนวนเดี๋ยวนะเดี๋ยวสักครู่ ผมเปิดดูรายชื่ออีกทีหนึ่งนะฮะทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ บอสพอ
แล้วล่ะตั้งแต่เวลา4
บอสปัน
โมงเย็นที่ตำรวจ
นะครับบอสวินบอสโค้ชแลบนะครับบอสจอย
สามารถ ได้ 5 6 7 8 9
นะครับ บอสปีเตอร์บอสออฟนะครับบอสหมอเอกบอสอูมี่บอสกันนะครับบอสสวยบอสทอมมี่บอสมิน แล้วก็บอสป๊อปบอสแซมเนี่ย ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับควบคุมตัวแล้วก็นำมา
งานว่าไปตรงไหนด้วยนะคะ
น่าจะมีการสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ อย่างที่เราได้ทราบกันไปก่อนหน้านี้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ คัดค้านการประกันตัวนะครับ ทั้ง ในชั้นสอบสวนและในชั้นศาลเนาะก็คือคัดค้านการประกันตัวทั้งหมดนะครับรวมถึงมีการนำ รถหรูนะครับที่เป็นรถของบอสแต่ละคนเนี่ยไม่ใช่บอสแต่ละคนบอสหลายๆคน <coughs> นะครับ <coughs> ซึ่งเป็นของกลางที่อาจจะเกี่ยวข้องในคดีนี้ก็ถูกนำมา วางเขาเรียกว่ามาจอดไว้ที่ด้านหน้าของตึกกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่นี่แล้วเช่นเดียวกันนะครับบอสทั้งหมด18คนนี้ถูกควบคุมตัวมาหมดแล้ว นะครับ เมื่อกี้ก็เกิดเหตุชุลมุนกันนิดหน่อยฮะเราก็พยายามผมก็พยายามที่จะเข้าให้ถึงตัวบอสให้ได้มากที่สุดให้ได้ใกล้ที่สุดนะฮะแต่ว่า ยากมากจริงๆเพราะว่าผู้สื่อข่าวเยอะมากแล้วก็ บอสไม่ได้ลงในไม่ได้ลงมาจากรถในจุดที่ เราคุยกันไว้ก่อนหน้านี้นะฮะมันก็เลยเกิดเหตุชุลมุนนิดหน่อยอันนี้ต้องขออนุญาตให้ลูกเพจทุกคนเข้าใจด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยว ตอนนี้บอสพอเข้าไปแล้วนะฮะเหลืออยู่1รายไม่ใช่สิ อีก3คนนะที่ยังไม่ได้เข้ามานะฮะบอสโซดา บอสปีเตอร์แล้วก็บอสโอมนะครับ3คนนี้ จากในจำนวน18รายชื่อเนี่ยยังไม่ได้เข้ามาที่กองบัญชาการสอบสวนกลางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปครับมีรายงานแล้วว่าทั้ง18คนถูกควบคุมตัวโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้หมดแล้วนะครับใน รายชื่อ15รายชื่อที่เข้ามา ที่ถูกควบคุมตัวมาแล้วเนี่ย ก็มีบอสพอรวมอยู่ในนี้ด้วย นะครับณเวลานี้ก็ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ชุดจับกุมก็ มีการคัดค้านการประกันตัวแล้วนะฮะก็เท่ากับว่าบอสทั้งหมด15คนที่ถูกควบคุมตัวมาในวันนี้จะต้องนอนใน เรือนจำไม่ใช่ต้องบอกว่าเป็นห้องขังเนาะเป็นห้องฝากขัง นะครับก็จะถูกควบคุมตัวไว้ที่นี่ นะครับโอเค เหลือบอสอีก3รายที่ บอสคนสุดท้ายที่ถูกควบคุมตัวเนี่ยก็เพิ่งจะถูกควบคุมตัวเมื่อไม่นานมานี้เมื่อ ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาก็คิดว่าน่าจะยังไม่ได้ เข้ามา ที่สอบสวนกลางตรงนี้ภายในวันนี้แน่นอนนะครับส่วนบอสอีก2คนก็คือ บอสโอมกับบอสโซดาเนี่ยอันนี้ยังไม่มีข้อมูลเช่นเดียวกันนะครับแต่คิดว่าน่าจะไม่ใช่คืนนี้หรอก นะครับเพราะตอนนี้บอสพอเข้ามาแล้ว นะครับก็เดี๋ยวเราติดตามกันต่อไปครับว่า คดีนี้จะเป็นไปในทางไหนนะฮะน่าจะต้องใช้เวลา น่าจะต้องมีข้อมูลที่จะต้องสอบสวนสืบสวนสอบสวนแล้วสอบปากคำกันอีกเยอะเลยล่ะนะเพราะว่าอย่างที่บอกครับคดีนี้เป็นคดีที่ มีผู้เสียหายเยอะมากนะครับแล้วก็มีมูลค่าความเสียหายเนี่ยเยอะมากเช่นเดียวกันนะครับหลักร้อยล้านนะฮะ200 ล้าน ก็น่าจะต้องใช้เวลาพอสมควรในการ ทำคดีก็เดี๋ยวเรา ติดตามกันต่อนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับในตอนนี้ผมขออนุญาตจบ Live นี้เท่านี้ก่อนนะครับ บอสพอเข้าไปแล้วนะสำหรับใครที่มาถามบอสกันบอสมินบอสแซมนะครับที่เป็นดาราที่เป็นนักแสดงเนี่ย เข้าไปในตึกสอบสวนกลางกันหมดแล้ว นะครับ เหลือบอสโซดาบอสปีเตอร์แล้วก็บอสโอม3คนที่มีชื่ออยู่ใน หมายจับแล้วก็ถูกจับกุมตัวแล้วแต่ยังไม่ได้ถูกส่งตัวเข้ามาที่สอบสวนกลางนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวน่าจะเป็นเรื่องที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะต้อง จัดการกันต่อไปนะครับ ขออนุญาตจบ Live นี้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับตั้งแต่บอสคนแรก เข้ามานะครับจนมาถึงตอนนี้นะฮะบอสทั้งหมด15คนเข้าไปครบแล้วขอบคุณทุกคนขอบคุณดาวที่ส่งกันเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวเราขึ้น Live ให้ทุกคนได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ